สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้พาน้องเฟสนะครับมาดู พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำระยองนะครับ อันนี้ปลาอะไรน้องเฟส
ปลาอะไรไม่รู้จำชื่อมันไม่ได้
อันนี้ปลาการ์ตูนปลาการ์ตูนนะครับ เต็มเลย ปลาการ์ตูนเต็มเลยนะครับผม วันนี้น้องเฟสมาดูปลาการ์ตูนนะครับ ไหนน้องเฟสชอบตัวไหนสีไหน เฟสชอบตัวไหนเออ
สีส้ม
ฮะ
ส้ม
โอ้สีส้ม ไปไปดู ไปดูบ่ออื่นกันต่อ ตรงไหนเอ๊ะอันนี้ปลาอะไรเฟส นี่ปลาปลากระเป้าเปล่า อืม ปลาปักเป้าปักเป้า ไหน ไปไปดูต่อ เฮ้ยนี่สวยเฟสนี่สวย นี่สวยมาก อันนี้ปลา โอ้สวยมาก นี่ปลาการ์ตูนลายน้ำตาล โอ้ ไปดู ว้าวอันนี้ปลาการ์ตูนปลาการ์ตูนน้ำสีน้ำตาล ไปดูต่อ ดูต่อนะ อ่ะน้องเพชรเดินก่อนเลยครับ ดูสิโอ้ เฮ้ยนี่ปลา ปลาไหลมอเล่นะครับตัวตัวใหญ่มาก เพชรมาดูปลาไหลเนี่ย ปลาไหลมอเล่ตัวใหญ่มากนู่นไงมันอยู่ใช่ไหมมันอยู่
อยากเข้าไปอ่ะ
เอาไปเอาไปปลาเนี่ยไหว เอามือชี้มือชี้มือชี้เอามือชี้สิ ไป ไปเดี๋ยวเฟซไปดูกันต่อ ไปไปต่อนะ ว้าว
ว้าว
อุโมงค์ค่ะ เดี๋ยวอุโมงค์นะ คณะมา อันนี้เป็นอุโมงค์ปลานะครับ โอ้ยสวย ไป ไป ไปกันต่อ ผมเฟซจะลงไปใต้อุโมงค์ปลา เดี๋ยวไปดูปลาข้างล่างดีกว่าไปดูปลา ไปดูปลาอุโมงค์ เฮ้ย ปลาเหรอ
ค่ะ
นี่ปลาหมอ มา
ปะ
ปลาหมอทะเลฮะ
ปะ ลงไปด้านล่าง
เดี๋ยวเขาถ่ายรูปก่อน นี่อาหารน้ำมานี่หนูอยู่นี่ โอเค สวยมาก พ่อถ่ายรูปให้นะโอเคสวยมากเลย ไป
ปะ
ไปลงไปกันต่อเลยนะจ๊ะ ไป ว้าว อ่ะเฟซฐานะมา สวยมาก สวยมากเลยครับ เฟซฐานะมาเด้อ สวยงามมาก เดี๋ยว พ่อถ่ายให้นะ หันหน้ามาหันหน้ามา อืมนี่เป็นอุโมงค์ปลานะครับผม ผมด้วย
ปะ ทำไม
อุโมงค์ปลา ไปตามไปกันต่อครับผม
ไอ้ตรงนี้มันไม่มีฝาอะ
ฮะ
มันมีตาหอย เอ้านั่นไง
นี่ก็สวยไหม ปลาก็สวยนะ
คิดว่าก็หายไปไหน มันแอบอยู่ตรงนี้
อืม อืม
อุ๊ย
กุ้งกุ้งมังกร อันนี้เป็นกุ้งมังกรนะครับผม เฮ้ย มันกำลังทำอะไรอยู่
สองตัว
มันกำลังทำอะไรอยู่
สองหรือสามตัวนี่แหละ
มันกำลังทำอะไรอยู่
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
อืม
อุ้ย
เออสวย ปลาอะไรไหน เออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้เดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้อันนี้หนึ่งสอง ไป นี่ดูนี่ดูนี่ ไหนต่อ
ขึ้นไปบนนั้นได้ไหม
เฮ้ยเขาไปดูดิปลาเนี่ย นี่ดูนี่ก่อนเนี่ย
ขึ้นได้ไหม
นี่นี่นี่ ว้าว
ขึ้นไปบนนั้นได้ไหม
ได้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  ไหน เฟสเดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้มา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อันนั้นจะขึ้นจะกลับนะ อันนั้นเป็นทางออกอันนั้นน่ะ
โตในไทยออนมีชี เดียว
เราจะดูต่อ ไปต่อไหม เนี่ยลงมาดูต่อเนี่ย
เชียวค่ะ
เฮ้ยนี่ปลาฉลาม ดูปลาฉลาม เนี่ยดูปลาฉลามนะ
อันนี้ตอนน้อยอะ
ปลาฉลาม เฟสเฟส นี่หันหน้ามาหันหน้ามา หันหน้ามาหนึ่งสอง หนึ่งไป เฮ้ยเดี๋ยวมาแล้วมาแล้วมา ไป
ปะ
โอ้ปลาฉลามด้วย ปลาฉลาม
เฮ้ย
ไหนไปดูไปดูเต่าอะ ไปดูเต่าทะเล
ไหน ไหนเต่า
เนี่ยมันจะมีเต่าด้วย
ไม่เห็น
ไม่รู้เต่าไปไหนไม่รู้
โอ้ เห็นก็ป่า
อุ้ยนู่นไงเต่า
โอ้ ใหญ่มาก เต่าบินได้ด้วยเหรอ
ดูเต่าดูเต่านี่ดูเต่า
ให้ลง
เดี๋ยวมันมาใหม่เพชร
ไฮกิสเมติ
เฮ้ยมันว่ายเร็วมากเลย เดี๋ยว เต่ามันว่ายเร็วมากเลย
พอถ่ายรูปให้ดู
เดี๋ยวรอเต่ามาก่อนสิ
ไม่ต้องถ่ายหรอก
นี่เอาใหม่นะหนึ่งสอง ไป
ขึ้นไปด้านบนเถอะไป
ไปพอยัง
น่าเหมือนเขาอะขึ้นไปด้านบนกัน
พอยังไป
มา
พอนะ